บ้านพักจิระนันท์ให้จันทร์พาไปสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในครัวไม่ได้มาชิมอะไรนะคะ แต่จะมาทดลองค่ะ จำได้ไหมคะที่เราได้ม่อนไข่มา หรือว่าลูกท้อไทยที่ดิฉันเรียก เดี๋ยววันนี้ค่ะ มันสุกจัด ก็เลยจะมาลองทำบัวลอย อยากรู้เหมือนกันว่าออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไง อยากทดลองทำมานานแล้วค่ะ วันนี้สบโอกาสจะลองทำดูค่ะ นี่ค่ะ ลูกท้อที่แกะเนื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองอร่าม จริงๆแล้วอยากได้สีอื่นมาตัดนะคะ แต่เป็นเพราะว่ายังไม่เคยลองทำก็เลยอยากรู้ว่าทำออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไง กลิ่นจะเป็นยังไง ก็เลยลองใช้อันนี้อันเดียวโดดๆก่อนค่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะ แป้งที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ค่ะ แป้งมัน ทดลองผสมแป้งข้าวโพดลงไปด้วยค่ะ จะได้นุ่มนิ่มน่ารับประทาน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ทดลองนะคะ เดี๋ยวเราลองผสมกันดูนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมันกับแป้งข้าวโพดที่เราตักไว้ วันนี้เราทดลองตวงด้วยการใช้ช้อนแกงนะคะ เป็นการทดลองทำที่ไม่ได้มีสูตร กะกะเอาค่ะ คิดว่าประมาณเนี้ยคงพอแล้ว ใส่เนื้อม่อนไข่ลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราผสมให้เข้ากันก่อน ก่อนจะใส่น้ำร้อนค่ะ ตัดเลย ตัดเลย ถ้าแป้งข้าวเหนียวเราก็จะใช้น้ำเย็นในการผสมนวดแป้ง แต่อันนี้มันผสมกันระหว่างแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมัน ดิฉันก็เลยเลือกใช้น้ำอุ่นค่ะ เอาตรงกลาง ลองดูนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็นวดผสม ยังไงน้ำก็ไม่ร้อน ใช้มือเลยแล้วกัน แป้งจะได้ผสมเข้ากันได้ดี เติมน้ำอีกนิดนึง ตัดเลย นี่นะคะ นวดเสร็จแล้ว เป็นการทดลองทำครั้งแรก วันนี้ก็เลยเลือกที่จะให้มันเหลวนิดนึงอะค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะแข็งแล้วเดี๋ยวไม่อร่อย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะค่ะ นอกจากจะเป็นการทดลองเอาม่อนไข่มาทำครั้งแรกแล้ว ดิฉันก็ได้รื้อฟื้นการทำบัวลอยที่นานแล้วไม่ได้ทำค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นจึงมีความไม่มั่นใจอยู่สูง อันนี้ก็เลยขอเป็นแป้งเหลวหน่อย ก็สามารถปั้นได้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมจานใส่นวลแป้งไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้เลือกใช้แป้งมันนะคะ เดี๋ยวปั้นใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวลวกค่ะ พอนวดเสร็จเราก็มาปั้น เวลาปั้นเราต้องใส่นวล แล้วก็พอนวดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปลวกน้ำร้อนค่ะ พร้อมลงหม้อ ตอนนี้น้ำร้อนก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวลงหม้อได้เลย ลงหม้อต้มค่ะ แล้วก็รอให้เขาลอยนะคะ สักพักหนึ่งแล้วก็ตักขึ้นค่ะ ตักเลยค่ะ พอมันลอยสักพักเราก็ตักใส่น้ำเย็นค่ะ น็อกไว้ก่อน ดิฉันใช้น้ำเย็นแช่เย็นจากตู้เย็นนะคะ นี่นะคะ ปริมาณของแป้งที่ปั้นได้ เม็ดบัวลอยที่เราปั้นได้ ขนาดจะใหญ่สักนิดนึง เพราะว่าถ้าปั้นก้อนเล็กๆเนี่ยใช้เวลานานมากเลยค่ะ เม็ดบัวลอยที่ได้จะสังเกตว่าเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ เพราะว่าผลไม้ชนิดนี้เขามียางค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นสีเหลืองที่ให้ไปทางเหลืองน้ำตาลนะคะ ไม่ได้เหลืองสวยเหมือนฟักทอง เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ดมกลิ่นก่อน กลิ่นหอมมากค่ะ ตัวกลิ่นของเขายังมีอยู่ เขาได้ชื่อว่าละมุดอินเดีย เพราะว่ากลิ่นเขาเหมือนละมุดมาก ละมุดที่สุกจัดมากๆอะค่ะ ชิมค่ะ หวานมากเลยนะคะ หวานตามที่ผลไม้เขาหวาน ยังไม่ได้แช่น้ำกะทิ ยังไม่ได้แช่น้ำเชื่อมก็หวานแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ทำน้ำเชื่อมรสอ่อนๆ ก็จะได้ไม่หวานมากเกินไปค่ะ สำหรับน้ำกะทินะคะ ดิฉันก็จะใช้กะทิกล่องเล็กค่ะ 150 มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำอีกขนาด 1 กล่องนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ก้อนเล็ก แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนค่ะ 1 ทัพพีก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมความหวานกันว่า หวานมากหวานน้อยแค่ไหน แล้วก็ค่อยปรุงเพิ่มค่ะ กะทิเดือดแล้วนะคะ เอาเม็ดบัวลอยใส่ลงไปได้เลยค่ะ ชิมรสได้ตามที่ต้องการแล้วไม่หวานมากจนเกินไป ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มกลิ่นหอม แต่ว่าอันเนี้ยอยากจะสัมผัสกลิ่นและรสชาติของตัวละมุดอินเดียโดยตรงก็เลยยังไม่เติมอะไรทั้งหมด ใช้เม็ดบัวลอยเป็นเนื้อละมุดอินเดียล้วนๆค่ะ ถ้าใส่กลิ่นใบเตยเดี๋ยวมันจะตีกัน รอเดือดอีกครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอาลงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาดีไหมคะ นี่เป็นเหตุผลที่ชอบผสมแป้งมันนะคะ เพราะมันทำให้เม็ดบัวลอยเป็นเงามันค่ะ มาชิมกันค่ะ เพิ่งขึ้นจากเตาร้อนๆ ขอเป่านิดนึง นุ่มหนึบนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะของตัวเอง อร่อยมากค่ะ ถ้าใครมีม่อนไข่สุกๆแบบนี้นะคะ ลองทำดูค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน อร่อยกว่าใส่ฟักทองอีกค่ะ บัวลอยม่อนไข่จบไปอีกหนึ่งรายการ หอมหวานอร่อยถูกใจค่ะ ทดลองทำกันดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ยืนยัน คราวหน้าจะไปไหนหรือจะทำอะไรให้ดูนะคะ รอชมกันค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ